ตัวเบรกเกอร์ของมอเตอร์ตัวโตที่สุดนะครับ แล้วก็บวกด้วยผลรวมของกระแสพิกัดของมอเตอร์ที่เหลือ แล้วก็บวกด้วย 1.25 คูณด้วยกระแสโหลดนะครับของแผงย่อยโหลดต่อเนื่อง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top Engineering Channel นะครับ คลิปนี้เรามาทำข้อสอบกวรายวิชา Electrical System Design นะครับ ใน EP ที่ 26 จากคลิปที่ผ่านมาเราทำถึงที่ข้อ 270 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 271 ข้อ 271 มอเตอร์ 90 กิโลวัตต์ 400 โวลต์ 3 เฟส มีประสิทธิภาพ 90% นะครับ 0.85 power factor lagging จงคำนวณหากระแสพิกัด ข้อนี้นะครับจากสูตรนะครับ efficiency ของมอเตอร์นะครับเท่ากับ P out หารด้วย P in คูณด้วย 100% นะครับ เราทราบ P out แล้วนะครับ เราก็หา P in P in ก็จะเท่ากับ 90 กิโลวัตต์นะครับ หารด้วย 90% แล้วก็คูณด้วย 100% ก็จะเท่ากับ 100 กิโลวัตต์นะครับ P in ทีนี้ก็หาค่ากระแสจาก P เท่ากับ root 3 VI cos theta นะครับ หา I ก็จะเท่ากับ 100 กิโลวัตต์หารด้วย root 3 แล้วก็คูณด้วย 400 โวลต์ แล้วก็คูณด้วย power factor นะครับ 0.85 กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 169.8 นะครับ แอมป์ข้อนี้คำตอบคือข้อ 4 170 แอมป์ต่อไปข้อ 272 จงหาขนาดเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่เหมาะสมสำหรับแผงสวิตช์บอร์ดที่จ่ายโหลดดังนี้ มอเตอร์ 3.7 กิโลวัตต์ 380 โวลต์ 3 เฟส 1 ตัว สตาร์ทแบบ dot มอเตอร์ 11 กิโลวัตต์ 380 โวลต์ 3 เฟส 1 ตัว สตาร์ทแบบ Star Delta มอเตอร์ 22 กิโลวัตต์ 380 3 เฟส 1 ตัว สตาร์ทแบบ Star Delta นะครับ แล้วก็แผงย่อยโหลดต่อเนื่อง 60 kVA 380 3 เฟส 4 สายนะครับ อันนี้เป็นการหาค่ากระแสพิกัดนะครับของเซอร์กิตเบรกเกอร์ของแผงสวิตช์ตัวนี้นะครับ โดยมีมอเตอร์หลายตัว แล้วก็มีแผงวงจรต่อเนื่องร่วมด้วยนะครับ จากสูตรนะครับ กระแสของเซอร์กิตเบรกเกอร์ของแผงสวิตช์บอร์ดตัวนี้ก็จะเท่ากับค่ากระแสแผงของวงจรมอเตอร์ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวที่โตแล้วก็บวกด้วยค่ากระแสรวมของตัวมอเตอร์ตัวอื่นนะครับ ค่ากระแสรวมพิกัดของตัวมอเตอร์ตัวอื่น แล้วก็บวกด้วย 1.25 คูณด้วยกระแสโหลดพิกัดของตัว แผงย่อยโหลดต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เรามาหาทีละตัว อันแรกนะครับมอเตอร์ 3.7 กิโลวัตต์ อันนี้ถ้าเราไม่ดูตารางที่บางตำรานะครับ ให้ไว้เป็นตารางเราก็คำนวณเอาได้เหมือนกันนะครับสำหรับมอเตอร์ 3.7 กิโลวัตต์ก็หาได้จากค่ากระแสนะครับ 3.7 กิโลวัตต์ก็เท่ากับ 3.7 กิโลวัตต์หารด้วย root 3แล้วก็คูณด้วยโวลต์นะครับ 380 โวลต์ power factor เราสามารถ assume ได้ครับ ใช้ที่ 0.8 ก็ได้เหมือนกัน กดเครื่องคิดเลขออกมาอันแรกได้เท่ากับ 7.02 แอมป์นะครับ ทีนี้ก็หาตัวที่ 2 ก็คือตัว 11 กิโลวัตต์ ค่า I 11 กิโลวัตต์นะครับ ก็เหมือนกันครับ เท่ากับ 11 กิโลวัตต์หารด้วย root 3คูณด้วย 380 โวลต์ power factor assume ได้ครับ 0.8 กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 21 แอมป์ ถ้าเราหาอย่างนี้เราก็จะได้ใกล้เคียงกับตารางของตำราที่เขาให้มาเป็นตารางเหมือนกันครับ เขาก็หาจากสูตรเดียวกัน ทีนี้หากระแสของตัว 22 กิโลวัตต์นะครับ I 22 กิโลวัตต์ก็ได้เท่ากับ 22 กิโลวัตต์หารด้วย root 3คูณด้วย 380 โวลต์ แล้วก็คูณด้วย 0.8 กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 41.7 แอมป์ แต่สูตรของเรานะครับจะใช้ตัวกระแสของตัวที่โตที่สุดนะครับ ที่เป็นกระแสพิกัดของเบรกเกอร์ อันนี้เป็นกระแสของพิกัดมอเตอร์ได้ 41.7 แอมป์ ทีนี้เราต้องหา ICB ของตัวโตที่สุดนะครับ ก็จะเท่ากับ 41.7 แอมป์คูณด้วย 1.25 นะครับ จากนั้นก็ได้เท่ากับ 52.1 แอมป์ อันนี้ผมขอเลือก CB นะครับเบรกเกอร์ที่เท่ากับ 80 แอมป์ทิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่โตที่สุดนะครับ ที่จะนำไปใช้แทนสูตร ทีนี้ก็จะเหลือแผงวงจรต่อเนื่อง 60 กิโลวัตต์ ตัว 60 กิโลวัตต์เราก็หากระแสพิกัดโหลดได้นะครับ กระแสพิกัดโหลดก็เท่ากับ S ส่วนด้วย root 3V นะครับ S ก็ทราบแล้วก็คือ 60 kVA แล้วก็หารด้วย root 3แล้วก็คูณด้วย 380 โวลต์ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 91.16 91.16 แอมป์นะครับ ทีนี้หาได้ทั้งหมดแล้ว เราก็มาแทนสูตร ICB ของแผงสวิตช์บอร์ดตัวนี้ก็จะเท่ากับ ICB ของตัวโตก็คือ 80 แอมป์นะครับ บวกด้วยผลรวมของ IR ก็คือของตัวพิกัดกระแสของมอเตอร์ตัวที่เหลือ ก็จะเป็นตัว 3.7 กิโลวัตต์กับตัว 11 กิโลวัตต์ ก็คือ 7.02 แอมป์บวกด้วย 21 แอมป์ แล้วก็บวกด้วย 1.25 คูณด้วย 91.16 ทีนี้ให้กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ได้เท่ากับ 221.97 แอมป์นะครับ ทีนี้เบรกเกอร์ที่เลือกใช้ก็คือควรจะเป็น 225 แอมป์นะครับ ข้อนี้คำตอบคือข้อ 4 ต่อไปข้อ 273 จงหาขนาดเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่เหมาะสมสำหรับแผงสวิตช์บอร์ดที่จ่ายโหลดดังนี้ มอเตอร์ 3.7 กิโลวัตต์ 380 โวลต์ 3 เฟส 1 ตัว สตาร์ทแบบดอท มอเตอร์ 11 กิโลวัตต์ 380 3 เฟส 1 ตัว สตาร์ทแบบสตาร์เดลต้า แผงย่อยโหลดต่อเนื่อง 60 kVA 380 โวลต์ 3 เฟส 4 สายนะครับ อันนี้ก็คล้ายกับข้อ 272 เพียงแค่ไม่มีมอเตอร์ 22 กิโลวัตต์แล้วถูกตัดออกไปนะครับ แล้วก็ยังคงใช้สูตรเดิมนะครับ ICB เท่ากับขนาดของตัวเบรกเกอร์ของมอเตอร์ตัวโตที่สุดนะครับ แล้วก็บวกด้วยผลรวมของกระแสพิกัดของมอเตอร์ที่เหลือ แล้วก็บวกด้วย 1.25 คูณด้วยกระแสโหลดนะครับของแผงย่อยโหลดต่อเนื่อง ทีนี้ตัวที่โตที่สุดจะไม่ได้เป็นตัวที่ 22 กิโลวัตต์แล้วจะเป็นตัวที่ 11 กิโลวัตต์ ดังนั้น 11 กิโลวัตต์เราคำนวณได้ที่ 21 แอมป์นะครับ เราจะหา CB ก็ 21 แอมป์คูณด้วย 1.25 นะครับ เผื่อโหลดไปแล้วก็คำนวณได้เท่ากับ 26.25 แอมป์ ทีนี้เบรกเกอร์ที่เลือกก็เลือกที่ 50 แอมป์นะครับ 50 แอมป์ทิป ทีนี้ก็นำมาแทนสูตรใหม่นะครับ ICB ตัวที่โตก็คือ 50 แอมป์บวกด้วยผลรวมของกระแสตัวที่เหลือ ก็คือเหลือแค่ตัวเดียว 11 3.7 กิโลวัตต์ ก็คือ 7.02 แล้วก็บวกด้วย 1.25 คูณด้วย 91.16 กดเครื่องคิดเลขออกมาใหม่นะครับ ได้เท่ากับ 170.17 แอมป์ ทีนี้อันนี้คำตอบที่ถูกที่ควรเลือกนะครับเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็คือ 175 แอมป์ตอบข้อ 2 ต่อไปข้อ 274 วงจรย่อยหนึ่งมีโหลดแสงสว่างขนาด 2,000 VA 230 โวลต์ และโหลดเต้ารับ 1,800 VA 230 โวลต์ จะต้องใช้สาย IC01 ตามมก 11 2553 ขนาดเล็กที่สุดเท่าใด หากเดินสายร้อยท่อโลหะในอากาศ ข้อนี้ก็ไม่ยากครับ ให้หาค่า VA รวมก่อนนะครับ S รวมก็จะเท่ากับ 2,200 VA บวกด้วย 1,800 VA นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 4,000 VA นะครับ จากนั้นก็หากระแสเท่ากับ S ส่วน V ก็ได้เท่ากับ 4,000 VA นะครับ หารด้วย 230 โวลต์ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 17.39 แอมป์ ทีนี้คำนวณได้ 17.39 แอมป์ ก็ไปหาสายไฟนะครับ ที่รับกระแสได้ 17.39 แอมป์เขาให้ใช้สาย IEC นะครับ ที่เราคำนวณไว้ก็คือ 17.39 แอมป์ของเราเป็นแบบ Single Phase แกนเดี่ยวนะครับ เดินในท่อร้อยสายโลหะในอากาศ เราคำนวณได้ 17.39 แอมป์เราควรจะเลือกเบรกเกอร์ที่ 20 แอมป์นะครับ เป็นอย่างต่ำ ทีนี้ที่ 20 แอมป์เราก็ใช้สายขนาดเบอร์ 2.5 ก็ได้นะครับ เพราะเบอร์ 2.5 รับกระแสได้ถึง 21 แอมป์นะครับ ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือข้อ 3 นะครับ2คูณ 2.5 square มิลลิเมตร ต่อไปข้อ 275 วงจรย่อย 1 มีโหลดแสงสว่างที่ใช้หลอด HID 250 วัตต์ 230 โวลต์ แบบตัวประกอบกำลังสูงจำนวน 12 หลอดบัลลาสต์มีพิกัดกระแสเท่ากับ 1.35 แอมป์ ต้องใช้สาย NYY ตามมก. 11 เล่ม 101-2553 ขนาดเล็กที่สุดเท่าใดหากเดินสายร้อยท่อโลหะในอากาศ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมครับ หา S ก่อน S เท่ากับ VI ก็ได้เท่ากับ 230 โวลต์ คูณด้วย 1.35 แล้วก็จำนวน 12 หลอดก็คูณ 12 เข้าไปนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 3,726 VA หากระแสนะครับ I เท่ากับ 3726 VA หารด้วย 230 โวลต์ ได้เท่ากับ 16.2 แอมป์ อันนี้ก็เลือกเบรกเกอร์ไปที่ 20 แอมป์เลยนะครับ เราก็ไปหาขนาดของสายครับผม อันนี้ก็เป็นสาย NYY แล้วก็ IEC 01 ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ ติดตั้งในกลุ่มที่ 2 แกนเดี่ยวเดินในท่อโลหะในอากาศนะครับ เราคำนวณกระแสออกมาก็คือ 16.2 แอมป์ เลือกใช้เบรกเกอร์ที่ 20 แอมป์นะครับ ทีนี้อันนี้ก็สายเบอร์ 2.5 ก็สามารถรับกระแสได้ที่ 21 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 275 ก็ใช้สายเบอร์ 2.5 ก็เพียงพอนะครับ ครับข้อ 275 ตอบข้อ 3 นะครับ2คูณ 2.5 square มิลลิเมตร ต่อไปข้อ 276 แผงย่อยแผงหนึ่งใช้ไฟ 230/400 โวลต์ 3 เฟส 4 สาย มีรายการโหลดดังนี้ วงจรย่อยแสงสว่าง 9 วงจร วงจรละ 2,400 VA วงจรย่อยเต้ารับ 6 วงจร วงจรละ 1,800 VA วงจรสำรอง วงจรละ 2,000 ถ้าให้ Demand Factor เท่ากับ 0.8 จงคำนวณหา Demand Load ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ ให้หาออกมาทีละตัวแล้วก็มารวมกัน อันแรกนะครับ 9 วงจร 2,400 VA คูณ 9 ได้เท่ากับ 21,600 VA อันที่ 2 1,800 VA ทั้งหมด 6 วงจรคูณ 6 ได้เท่ากับ 10,800 VA และก็อันที่ 3 ก็คือวงจรสำรอง 3 วงจร 2,000 VA คูณ 3 ได้เท่ากับ 6,000 VA นะครับ ทีนี้ VA รวมได้เท่ากับ 3 อันบวกกัน 38,400 VA คิด Demand Factor 0.8 ก็จะได้เท่ากับ 38400 VA คูณด้วย 0.8 ได้ VA รวมนะครับ เท่ากับ 1720 VA ข้อนี้คำตอบคือข้อ 2 นะครับ ต่อไปข้อ 277 แผงย่อยแผงหนึ่งใช้ไฟ 230/400 โวลต์ 3 เฟส 4 สาย มีโหลดรวม 45 kVA จงคำนวณหาเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ใช้ป้องกันสายป้อนและขนาดของสายป้อนที่เล็กที่สุด หากใช้สาย IEC 01 มก 11 2553 เดินสายร้อยท่อโลหะในอากาศ โดยให้เผื่อการขยายโหลด 25% ด้วย ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ โจทย์เขาให้หาค่ากระแสแล้วก็หาเซอร์กิตเบรกเกอร์แล้วก็หาสาย ขั้นแรกก็ต้องหากระแสก่อนนะครับ จาก S เท่ากับ root 3 VI นะครับ หา I ก็ใช้ S นะครับ ใช้ kVA หารด้วย root 3 แล้วก็คูณด้วย 400 โวลต์ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 64 แอมป์ ทีนี้โจทย์ให้เผื่อ 25% เผื่อการขยายโหลดก็จะได้ I ใหม่เท่ากับ 64 คูณด้วย 1.25 ได้เท่ากับ 80 แอมป์ ทีนี้เลือกเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ ที่ใกล้เคียง 80 แอมป์ก็เผื่อนิดหน่อย ก็เลือกที่ 90 แอมป์ทิปนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตัด 70 แล้วก็ 125 แอมป์ทิปไปก่อน ทีนี้ที่ 90 แอมป์ทิปนะครับ ใช้สาย IEC 01 เดินสายร้อยท่อโลหะในอากาศจะใช้สายเบอร์ขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูในตาราง อันนี้ IEC 01 นะครับ ของเราเป็นแบบ 3 เฟสแกนเดี่ยวนะครับ 90 แอมป์ทิป ก็ใช้สายขนาดเบอร์ 35 นะครับ สามารถใช้ได้เพราะว่าเบอร์ 35 รับกระแสที่ 96 แอมป์ ดังนั้นสายที่ใช้นะครับก็จะเป็น 4 คูณด้วย 35 สแควร์มิลลิเมตรนะครับ รับกระแสที่ 96 แอมป์ ข้อนี้คำตอบคือข้อ 3 นะครับ ต่อไปข้อ 278 แผงย่อยแผงหนึ่งใช้ไฟ 230/400 โวลต์ 3 เฟส 4 สาย มีโหลดรวม 60 kVA จงคำนวณหาขนาดเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ใช้สายป้อน ใช้ป้องกันสายป้อน และขนาดของสายป้อนเล็กที่สุด หากใช้สายไฟทองแดงหุ้มด้วยฉนวน XLPE เดินท่อร้อยสายโลหะในอากาศ โดยให้เผื่อการขยายโหลด 25% ด้วย ข้อนี้ก็ทำเหมือนข้อ 277 นะครับ ขั้นแรกก็หากระแสออกมาก่อนเลย I เท่ากับ kVA 60 kVA นะครับ แล้วก็หารด้วย root 3 แล้วก็คูณด้วย 400 โวลต์ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 86.6 แอมป์นะครับ ให้เผื่อการขยายโหลด 25% ก็จะได้เท่ากับ 86.6 แอมป์คูณด้วย 1.25 ได้เท่ากับ 108.2 แอมป์ ทีนี้เลือกเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ 108.2 แอมป์ก็ควรเลือกที่ 125 แอมป์ทิปนะครับ choice ของเรา 90 แอมป์ทิปก็ตัดออกไปได้เลย ทีนี้ขนาดสายก็เป็นสาย XLPE นะครับ การติดตั้งก็คือเดินในท่อโลหะในอากาศ ไปดูที่ตารางสาย XLPE นะครับ อันนี้เป็นตารางสายของ XLPE นะครับ โจทย์ของเราเป็นแบบ 3 เฟสแกนเดี่ยว ใช้เบรกเกอร์ขนาด 125 แอมป์ทิปนะครับ 125 เราสามารถใช้สายเบอร์ 35 ก็เพียงพอนะครับ เพราะสายเบอร์ 35 ของ XLPE รับกระแสได้ถึง 131 แอมป์นะครับ ดังนั้นข้อนี้สายเราก็ใช้สายที่ 4 คูณด้วย 35 square มิลลิเมตรนะครับ รับกระแสได้ที่ 131 แอมป์ ข้อนี้คำตอบคือข้อ 3 นะครับ ต่อไปข้อ 279 วงจรย่อยแสงสว่าง 230 1 เฟสจ่ายไฟให้กับดวงโคมฟลูออเรสเซนต์3คูณ36 วัตต์2คูณ100 VA จำนวน 6 ชุด จงหาขนาดสาย IEC 01 ตามมก 11 2553 ขนาดที่เล็กที่สุดหากเดินสายร้อยท่อโลหะในอากาศ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ เป็น Single Phase S เท่ากับ VI อันนี้เขาให้ค่า VA มาแล้วนะครับ เราก็ใช้ VA ไปใช้ได้เลย ดังนั้นตัว VI ก็ไม่ต้องคูณก็ได้นะครับ ก็จะเป็น2คูณ100 VA คูณด้วย 6 ชุดไปเลยครับ ได้เท่ากับ 1,200 VA นะครับ ทีนี้เราก็ถึงมาใช้ S เท่ากับ VI หา I นะครับ ก็ได้เท่ากับ 1,200 VA แล้วก็หารด้วย 230 โวลต์ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้กระแสเท่ากับ 5.2 แอมป์ 5.2 แอมป์ก็เลือกเบรกเกอร์ไปที่ 16 แอมป์เลยครับ เลือก CB เท่ากับ 16 แอมป์ทิปนะครับ ทีนี้ใช้สาย IC01 เราก็ไปดูตารางนะครับ อันนี้ใช้สาย IC01 นะครับ เป็นแบบ Single Phase แกนเดี่ยวนะครับ เราใช้เบรกเกอร์ที่ 16 แอมป์ทิปก็ใช้สายเบอร์ 2.5 ก็รับกระแสเพียงพอนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 นะครับ 2.5 ต่อไปข้อ 280 นะครับ วงจรย่อยเต้ารับ 220 โวลต์นะครับ 1 เฟส จ่ายไฟให้กับเต้ารับจำนวน 5 จุด จงหาขนาดเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่ใช้ป้อนวงจรย่อย และสาย NYY มก 11 เล่ม 101-2553 ขนาดเล็กที่สุดหากเดินสายท่อโลหะในอากาศนะครับ ข้อนี้ก็หาค่า VA รวมก่อนนะครับ ค่า VA ก็จะได้เท่ากับเต้ารับ 1 จุดนะครับ คิดที่ 180 VA คูณด้วย 5 ได้เท่ากับ 900 VA หาค่ากระแสนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 900 VA หารด้วย 220 โวลต์นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ 4 แอมป์ อันนี้ก็เลือกเบรกเกอร์ที่จาก choice ไม่มี 16 แอมป์ทิปนะครับ ก็เลือกที่ 15 แอมป์ทิปก็ได้ ทีนี้ขนาดสายนะครับ เราก็ไปดูตารางสาย NYY นะครับ เดินในท่อร้อยสายโลหะในอากาศ ครับผมตารางนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งสาย IEC01 แล้วก็สาย NYY นะครับ ของเราเป็นแบบ Single Phase แกนเดี่ยวนะครับ ใช้เบรกเกอร์ที่ 15 แอมป์ทิปนะครับ ดังนั้นสายที่ใช้ได้ก็คือสายเบอร์ 2.5 นะครับ รับกระแสได้ถึง 21 แอมป์จริงๆ 1.5 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในมาตรฐานก็คือสายวงจรย่อยที่ต่ำที่สุดสามารถเดินได้ก็คือเบอร์ 2.5 นะครับ ดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 15 แอมป์ทิป2คูณ 2.5 นะครับ ตอบข้อ 3 ครับผมสำหรับการทำข้อสอบรายวิชา Electrical System Design ใน EP ที่ 26 ขอจบไว้ที่ข้อ 280 นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ